สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้น้อยก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงการคลังมีการยืนยันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ในวันที่ 1 มีนาคมนี้ และจะมีผู้ผ่านเกณฑ์เข้ารอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ 14.5 ล้านคน ส่วนคนที่ไม่ผ่านอีกประมาณ 6 ล้านคนตรงนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 60 วันค่ะ รายละเอียดคลิปจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะก็นำข่าวสารมาจากนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการบัตรประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ซึ่งมีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่าบัตรคนจนปี 2565 นี้ว่าขณะนี้คณะกรรมการได้มีมติเห็นชอบให้ประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2565 ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน 14.5 ล้านคนในวันที่ 1 มีนาคมนี้ โดยหลังจากการประกาศรายชื่อแล้ว ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องทำการยืนยันตัวตนภายใน 30 วันนะคะซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ประมาณเดือนเมษายน 2566 ส่วนผู้ที่ไม่มีรายชื่อหรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ที่ธนาคารกรุงไทยภายใน 60 วันหลังจากการประกาศรายชื่อนะคะ แล้วก็คาดว่าผลการอุทธรณ์จะทราบได้ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปโดยผู้ที่ยื่นอุทธรณ์แล้วจะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยทางกระทรวงการคลังจะให้สิทธิ์ย้อนหลังนั่นเองนะคะ โดยในการยื่นอุทธรณ์ให้เป็นหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย เนื่องจากธนาคารไม่ได้ให้รายละเอียดของผู้ที่ไม่ผ่านสิทธิ์กับกระทรวงการคลัง เนื่องจากกลัวจะผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ดังนั้นจึงทำให้ธนาคารกรุงไทยทำหน้าที่ในการรับอุทธรณ์และชี้แจงเหตุผลกับผู้สมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ผ่านสิทธิ์นั่นเองนะคะ โดยทั้งนี้นะคะการประชุมยังรายงานว่ามีผู้ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมดประมาณ 22 ล้านคน แล้วก็พบว่ากรอกข้อมูลไม่ครบ 1.2 ล้านคน และไม่ผ่านการตรวจจากกรมการปกครองอีกประมาณ 1 ล้านคน ก็เลยทำให้รอบแรกมีผู้ที่ผ่านโครงการประมาณ 19 ล้านคนนะคะ และเมื่อส่งไปตรวจสอบในเรื่องของทรัพย์สินรวมถึงเกณฑ์ครัวเรือนกับอีก 6 หน่วยงานก็พบว่ามีผู้ไม่ผ่านสิทธิ์อีก 5 ล้านคน ทำให้ขณะนี้มีผู้ที่ผ่านและได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 14.5 ล้านคนนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ